เทรนเนอร์ผม
สวัสดีครับ
โค้ชใจเย็น
เย็นใจ
อ๋อ
มุกเหรอ่ะ
โอ้
มุกเหรอ
อุตส่าห์พูดเปิดเลยว่าเนี่ยเทรนเนอร์สายโหดคนนี้เข้มดุแบบว่าเข้มๆเลยเป็นไงแล้วปล่อยมุกไปหนึ่งที ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวขอทาครีมก่อน กดให้มันทะลุเข้าไปถึงผิวหนังชั้นใน ชั้นหนังกำพร้ากันไปเลย เสร็จแล้ว วันนี้จะใช้เวลาหนึ่งวัน ว่าถ้าเราอยู่คนเดียวแล้วเราจะทำอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปแกลเลอรี่กัน แล้วก็เดี๋ยวจะไป ไดฟ์กอล์ฟ แล้วก็จบที่ฟิตเนสกับเทรนเนอร์สายโหด โอ้โห คือไม่ได้เล่นมาหลายวันมาก เหี่ยวหมดแล้วเนี่ย เสร็จแล้ว พร้อม ไปกันครับ ตอนนี้เราก็มาถึง River City เรียบร้อยแล้วจะพาทุกคนมาดูแกลเลอรี่นะครับ ซึ่งวันหยุดของผมผมก็จะมาอย่างเงี้ยแหละครับ หาวันเงียบๆมาเดินดูแกลเลอรี่ดูรูปภาพต่างๆ ให้เราได้เห็นมุมมองอะไรมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างอุ้ยนี่เป็นแบบโคนันเหรอ อุ้ยโคตรเท่เลย จอมโจรคิด นี่ อันนี้งานอาร์ตใหม่นะครับ คือที่นี่เขาจะมีเปลี่ยนตลอดเวลาเลยนะ เราก็ต้องมาคอยดูว่าจะมีงานศิลปะอะไรเข้ามาบ้างนะครับ นี่ สวยมาก ให้ดู ว้าว สวยมากเลย งานนี้จะออกแนว monster นะทุกคน อืมน่ารักมากเลย ไม่ชอบมากเลยอะเหมือนแบบเหมือนแบบอยู่ในเกมอะความครีเอทีฟของเขานี่สุดยอดมากดูดิเหมือนบิงยี่เลย บิงยี่กำลังขี่โหพี่เพิ่มนี่ตัวใหญ่มากเลยน้องก็เป็นอะไรปลาวาฬสวยมาก อันนี้แค่แกลเลอรี่เดียวนะครับ เขามีหลายแกลเลอรี่เลยที่นี่โหนี่อันนี้ก็เหมือนกัน เอาทุกคนเจอบิงกี้อีกแล้ว ก็คือแกลเลอรี่เฮ้ยอันนี้น่ารักมาก จะคนละแนวกับเมื่อกี้นี่เลยนะน่าจะมีความแบบ Wonderful in the Wonderland คิดถึงแม่เลย ดูภาพนี้คิดถึง พี่แดนกับมีเลย น่ารักมากเลยอ่ะ เออ ไปดูกันว่ามีอะไรอีก มันจะมีประมาณสามสตูใหญ่ๆแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นพวกของขาย แบบนักสะสมต่างๆเฮ้ยอันนี้น่าสนใจมากเลย นี่คือน้องเป็ด มีคิงคองด้วย มีคิงคองน่ารักมาก อืม ก็หน้าแดงอ่ะเขาเขินผม อุ๊ยน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยนี่เหมือนตัว Pop Mart เลยอ่ะ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ สวยมาก น่ารักมากเลย ในเขาแบบมีจัดกิจกรรมนะ ใครอยากจะมาก็มาได้นะครับอืมหลายอย่างเลย น่ารักมาก นี่ ใครที่ชอบงานอาร์ตนะครับ ก็แนะนำให้มาที่นี่ได้แต่ถ้าไม่ชอบคนเยอะก็มาวันธรรมดา ก็จะเงียบๆหน่อยแล้วก็มาเดินชมมาเดินดู อยู่กับตัวเอง นี่อยู่นี่ ไม่สวย น้องน่ารักจัง เสพงานศิลป์ เสร็จแล้วครับ คือกำลังจะกลับก็ไม่ได้กลับสักที เพราะว่ามีภาพสวยๆให้ดูเยอะมากๆเลย ประทับใจ ครับ เดี๋ยวเราจะไป สนาม Drive Golf ต่อที่โพธาลัยนะครับ ไป ลุยซะหน่อยไม่ได้ตีนานแล้วตั้งแต่กลับมาจากเยอรมันนะครับ ไปดูวงสวิงตัวเองสักหน่อย คือวันเนี้ย ทั้งวันคือเตรียมมาสามชุด หลังรถ บอกเลยว่า เราจะต้องพร้อมทุกสถานการณ์ บนรถผมก็จะมีแบบว่าเป็น ตู้เสื้อผ้าเคลื่อนที่นะครับ คือสามารถเปลี่ยนได้ทุก situation ต่างๆ ได้หมดเลย เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปที่ไหนบ้างในวันวันหนึ่งเผื่อมี situation ที่เราแบบเฮ้ยอยากไปเราจะมีชุดพร้อมเลย ข้างหลังประมาณมีประมาณ สี่ห้า ชุด แจ็คเก็ตอยู่ประมาณ สาม ตัว เราต้องพร้อมตลอดเวลานะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไป drive golf กันดีกว่า ไม่ไหวแล้วอยากตีกอล์ฟ ตอนนี้เราก็ถึงสนามไดฟ์แล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่เดิมก็คือนี่สนามซ้อมโพธาลัยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาลองดูกันว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวซ้อมก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ไปออกรอบกัน แต่ว่าคลิปออกรอบน่าจะทุกคนน่าจะได้ดูมูมูในมูมูเต้าหู้แล้วนะครับว่าการออกรอบเป็นไง วันนี้ก็จะมาซ้อมรูทีนไปก็ไม้สุดท้ายแล้วครับนี่ driver ไม้โปรด เป็นไม้ที่ชอบมากๆ แต่ว่าพยศสุดๆ ดื้อสุดๆ ซึ่งทุกคนที่เป็นนักกอล์ฟก็เป็นเหมือนกันหมดครับ เพราะว่ามันการควบคุมมันยากมากๆ วันนี้จะเป็นไงไปดูกันแรงมาก ball speed ball speed ร้อยห้าสิบห้าเลยอ่ะ carry สองห้าสี่ total สองแปดศูนย์โอ้ดูวิ่งโอ้โหนู่นเลย เลขสวยมาก นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันต่อ เมื่อกี้เจอพี่ชายทีมเซเลเมตนะครับผม พี่หนุ่มคงกระพันนะครับโอ้โหคนนี้ตีโคตรเก่ง อยากตีเก่งได้เหมือนพี่เขาครับ ตอนนี้หลังจากที่กินอะไรเล่นๆมา เราก็ถึงฟิตเนสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมลุย เดี๋ยวรอเทรนเนอร์ก่อนครับ เดี๋ยวเราไปวอร์มรอก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเทรนเนอร์มาจะได้พร้อมเล่นเลย วันนี้น่าจะเป็น chest day ครับ คิดว่าเพราะว่าไม่ได้เล่นมาหลายวันแล้ว หลังจากกลับมาจากเยอรมันก็ลุยกันเลยนะครับ ไปวอร์มรอก่อน บอกว่าการที่เราวอร์มแบบนี้ก่อนนะครับ ก็จะทำให้ ข้อต่อของเราพร้อมที่จะยกอะไรหนักๆได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ผมก็แค่ยืดเส้นอะไรเฉยๆใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็คือเทรนเนอร์บอกว่าการที่ทำแบบนี้จะทำให้เรายกได้หนักขึ้น เพราะว่า กล้ามเนื้อหรือเอ็นมันได้การรับการวอร์มแล้วก็ มันขยายทำให้สามารถ ยืดและหดได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่ดูมีความรู้ เอาจริงๆนะตอนแรกอะก็เล่นมาตลอดนะแล้วฟิตเนสเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกีฬากีฬาหนึ่งครับที่เราจะต้อง เรียนรู้กับมันเรียนรู้ร่างกายของมันในการออกแรงต่างๆ ซึ่งมันไม่ใช่ว่าใครก็เล่นได้นะไม่ใช่มาถึงก็ยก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 แล้วก็จบ คือมันต้องรู้วิธีโฟกัสวิธีการนู่นนี่ ให้ถูกต้องเพราะไม่งั้นเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะไปสร้างตรงอื่นแทนแล้วก็เรา จะเห็นหลายคนว่าเล่นปุ๊บเล่นหนักยกให้หนักแทบตายหนักมากๆยังไงมันก็ไม่ขึ้นนั่นแหละครับคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงต้อง ไป ลองให้เทรนเนอร์มา train ให้แล้วมันก็ขึ้นเร็วจริงๆ ใช่แล้วเราเอาเทคนิคนั้นไปใช้ ต่อได้นะครับเดี๋ยวตอนนี้วอร์มเสร็จแล้วเดี๋ยวรอพี่เทรนเนอร์ก่อนนัดไว้อีกสักพักหนึ่งครับ รอพี่เทรนเนอร์สุดโหดของผมโคตรโหดเลยคนนี้โหดเขาเรียกว่าคนนี้คือโหดหน้าใสหน้าเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าที่จริงแล้วคือ โหดมาก เจอแน่ เทรนเนอร์ผม
สวัสดีครับ
โค้ชใจเย็น
เย็นใจ
อ๋อ
มุกเหรอ่ะ
โอ้
มุกเหรอ
อุตส่าห์พูดเปิดเลยว่าเนี่ยเทรนเนอร์สายโหดคนนี้เข้มดุแบบว่าเข้มๆเลยเป็นไงแล้วปล่อยมุกไปหนึ่งทีพี่วันนี้เราเล่นอะไรครับวันนี้เล่นอะไร
เออ นี่เดี๋ยวเราระเบิดอกกันครับ
โอ้โหไม่ได้ระเบิดอกนานแล้ว
ระเบิดอกเลย ระเบิดเลยท่าแรกเดี๋ยวเราเปิดด้วย Smith Machine Press นะครับ
อ่า
พร้อมไหม
พร้อมไม่มีอะไรพร้อมมากเลยนะเพราะว่ากินที่เยอรมันเยอะมาก
ไป
จัดเลย
นี่ ดึงขึ้น เยี่ยม ได้ไหม พร้อมไหมครับ ลุย มา ก้าวสบายดีไหมครับ
ไม่ไหวแล้วครับ
สิบฮะอะไรนะฮะ โอเค
คือ โปรแกรมเราเล่นยังไงนะพี่เราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นอะไรนะ
เดี๋ยวเราไต่น้ำหนักครับ ไต่น้ำหนักขึ้นทุกเซตนะ
เวท
เซตละสิบกิโล
แต่ละสิบกิโล
อ่ะพอเซตสี่ปุ๊บเดี๋ยวเรา drop set drop set จนหมดแรงแล้วก็ตบท้ายด้วย push up วิดพื้นจนแรงไม่เหลือ โหดไหม
คือตั้งแต่ตั้งแต่ท่าแรกก็กลับบ้านได้เลย
คอนเซ็ปต์พี่ก็คือหมดตั้งแต่ท่าแรก ท่าอื่นฝืนเอา
ฝืนเอา
เออ ถ้าสองสามฝืนเอา ถ้าแรกหมด
สมแล้วที่เป็นพี่โอ๊ตใจเย็น
นี่ครับ กล้ามเป็นมัดมัด ครับ เออ คือ เหมือนจะไม่ขึ้นนะ เหมือนจะไม่ค่อยขึ้นนะ ฮัลโหล
อะไรวะสี่ที่หมดเลย
หมดแล้วอันนี้เป็นการเช็คว่ามันหมดจริงๆนะครับ แรงในร่างกายของเรา โอเค เยี่ยม
สวัสดีครับ
ครับ เจอกันครับ ยังยังยัง เพิ่งท่าแรก
โอ้
เออไปต่อขึ้นนิดนึง
สองท่าเหมือนจะตาย นี่สองท่าเองเหรอ ไม่สองท่าเอง เดี๋ยวเราไป
ใกล้แล้วครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
ใกล้เที่ยง เออ จะใกล้เลยดีวะเนี่ย
ไอเรื่องครับ
ใกล้เที่ยงแล้วเนี่ย
เหลือโอ้ยนี่เพิ่งสองท่าเองยังเหลือ dip
dip กับ
dip นี่คือได้ได้ส่วนไหนพี่
ได้อกล่าง
อกล่าง
dip เนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้เวลาเราเล่นเนี่ยอกเราจะ
อ๋อใช้ที่ใช้แบบว่า
อกมันจะมี
dip ครีมครีมจุ่มนมอะแบบ
มันจะใช้เฟรนช์ฟรายแล้วก็ใช้ชีส
พอกันแล้วเทรนเนอร์กับ <laughs> เทรนเนอร์ลูกศิษย์พอกัน
dip ชีส
เรานี้อกล่างแล้วเดี๋ยวโอ้ยยังเหลืออกบนนี้นะ
อกบนอีกครับ
โอ้
เอานะแป๊บเดียว
สู้เว้ย เอาหน่าเว้ย
แรงเรายังเหลืออยู่หรือเปล่า
เออเพื่อการเติบโต ของกล้ามเนื้อ นี่ครับเป็นบอกว่าข้อดีของการเล่นกับเทรนเนอร์นะครับเพราะว่าถ้าเราเล่นเองแบบเมื่อกี้นี้คือเซตสามเราก็คงยกไม่ไหวแล้วแล้วก็มันไม่สามารถยกต่อได้ทำให้กล้ามเนื้อเราก็อยู่แค่ตรงนั้นแหละ
ใช่
ใช่ถ้ามีเทรนเนอร์แล้วก็จะช่วยแบบ
อ่ะพูดตรงๆก็คือเหมือนมีคนบังคับ
push ใช่แล้วมีคนช่วย save ด้วยเรารู้สึกปลอดภัยเพราะว่าเคยแบบว่าเล่นแล้วแบบเล่นคนเดียวอะมันไม่ไหวแล้วแต่ฝืนอะ
อ๋อโอเค อ่าใช่ อืม อืม
แล้วมันไม่ขึ้นอะมันก็
อ่า ใช่เหมือนเราต้องการแรงอีกนิดเดียวมันก็จะมีแรงที่พุชเราขึ้นมาได้อีกใช่ไหม
มันตก ใช่ แล้วกล้ามเนื้อเราก็จะได้เติบโตนี่นะครับเมื่อก่อน
ถูก เพราะว่าการที่เราจะพัฒนากล้ามเนื้อเราต้องฝืนร่างกาย
ใช่
ถ้าไม่ฝืนปุ๊บเราดันไปมันไม่ไปแสดงว่ามันไม่ได้ละหรือว่ามันอาจจะพัฒนาได้ไม่เต็มที่
อืม มันก็โตได้แค่นั้น
ใช่แต่ถ้ามีคนมาช่วยพุชอีกนิดนึงเนี่ยแล้วเป็นการ
ใช่
save การบาดเจ็บแล้วก็ทำให้
ใช่
performance ร่างกายเราดีขึ้นยกได้หนักขึ้น
ถูก
นั้นกล้ามเนื้อมันก็ถึงจะพัฒนาได้ดี
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่าเล่นเล่นคนเดียวเล่นเดียวปุ๊บมันโตได้แค่ระดับหนึ่งแหละนั้นว่าอยากให้โตกว่านี้คือไม่สามารถเล่นเองได้แล้วทุกคน
ใช่
กับ chest day โอ้โห
ใช่
ไอพี่เก่งแขนมันเนี่ย
ไม่ได้เก่ง
มันมันแบบแย่งซีนผมมากอะมันแบบมันแบบมันบังบังจอหมดเลยดูดิเท่าหน้าผมเลย
อันนี้เก่ง
โอ้โหตายแล้วห้องน้ำไปทางไหนพี่
นะทางนู้น
อ๋อจบแล้วครับวันนี้ chest day
หรือว่าไปทางนี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยว อ๋อทางนู้นนะฮะ
ทางนี้ก็ได้ครับ
อ่าอ่าซูมซูมเต็มเต็มหน่อยเออ
อืม เออเออเอาพอแล้วพอแล้ว
เออเออเออ เออเสร็จแล้วแต่ว่าพี่ก็ยังไม่ปล่อยเดี๋ยวให้เราไป cardio เดิน
ใช่
อีกสี่สิบห้ากิโลเมตร
สี่สิบห้ากิโลสิบนาทีนาที
อืมอืมที่นี่ปิดกี่โมงนะผมว่าถ้าน่าจะอยู่จนปิดแล้ว
ใช่ไหมถ้าสี่สิบสองสี่สิบห้ากิโล
ใช่ครับ
ขาน่าจะเดินไม่ได้แล้วพี่
ครับเดี๋ยวเราไปวิ่งกันต่อครับไปครับ
ลุยต่อครับ
วิ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับการ one day ของบิลลี่นะครับก็ enjoy นะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับ